แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Devil May Cry Peak of Combat ครับผมจะมารีวิวตัวละครดันเต้ธาตุน้ำแข็งหรือดันเต้ผู้ประหารชีวิตครับ งั้นเราไปดูรายละเอียดของตัวละครนี้กันครับ สำหรับดันเต้ผู้ประหารหรือว่าดันเต้น้ำแข็งนะครับ สมมติถ้าเรามีตัวละครแบบเลดี้น้ำแข็งเนอะหรือว่า V เนี่ยเป็นตัวละครที่ควรมีตัวที่3คือตัวนี้เลยครับ จะบอกว่าตัวละครเขาจริงๆไม่ได้เก่งครับ แต่ว่าเวลาเราใช้ skill พวกนี้ตัวละครจะติด QTE ทันทีครับ มันเลยทำให้เราสามารถที่จะ QTE ได้ง่ายเนาะ ก็สรุปโดยภาพรวมเลยผมสรุปเลยว่าตัวละครเนี้ยถ้าเรามี V น้ำแข็ง แล้วก็ Lady น้ำแข็งควรเปิดครับผม ส่วนวิธีการ combo เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายครับ ก็จะมีการฟันเป็นจังหวะเนาะ หน่วงจังหวะแล้วก็ฟันรัวๆหรือจะฟันตาม combo ที่เป็น combo ที่3ของเขาก็ได้ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ก็คือตีธรรมดา4ทีเนาะ กดผิดสักครู่นะครับ ค่อนข้างง่ายครับผม แล้วก็กดค้าง แล้วก็ตี2ที แล้วก็กดลง แล้วก็ตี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  แล้วก็จบด้วย ulti นะครับ ค่อนข้าง combo ได้ง่ายครับผม ก็ถ้าให้ยืนยันตรงนี้เลยก็แนะนำว่า ควรเปิดครับ ถ้ามี V น้ำแข็งกับ Lady น้ำแข็ง ถึงไม่มีก็ควรเปิด แต่ผมไม่มี V น้ำแข็งนะ ก็แนะนำให้เปิดอยู่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าจะทำให้ทีมน้ำแข็งของคุณเนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นเลยครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นแล้วก็ลองต่อสู้จริงว่าเป็นยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองท้าทายในแดนปีศาจกันครับผม ว่าการเล่นจริงเนี่ยตัวละครนี้จะเหมาะไม่เหมาะเนอะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า skill เขา combo ค่อนข้างง่ายครับ แล้วเวลาเรากด skill พิเศษนะครับ นะ Lady น้ำแข็งก็จะมี QTE ทันทีครับ เราจะทำให้เล่นได้ค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะมากครับผม ก็แนะนำเลยครับ ยิ่งถ้ามี V นะ ทีมน้ำแข็งจะค่อนข้างแข็งแกร่ง คุณสามารถขึ้นอันดับหนึ่งเวลาเจอบอสที่แพ้น้ำแข็งหรือว่า พวก กิจกรรมของในเกมได้เลยนะครับ ก็แนะนำให้เปิดครับผม ก็เช่นเคยตัวละครนี้ไม่สามารถ PVP ได้นะครับ ซึ่งเราอาจจะดูว่ามันค่อนข้างธรรมดานิดนึงนะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่า เราสามารถ เร่งการ QTE ของตัวละครได้ครับ ก็เลยแนะนำเลยนะครับ ทีมน้ำแข็งคุณจะเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับผม เสียดายแล้วตัวละครใหม่ๆจะไม่ค่อย PVP ได้เสียดายครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะ balance ยากครับผม เพราะหลายๆตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างโกงนิดนึง หรือไม่ก็ผู้พัฒนาเกมอาจจะ ขี้เกียจทำแล้ว ก็เป็นได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ combo เนอะแล้วก็ฝึก combo ให้ดูครับผมคิดว่าน่าจะมีแนวทางแต่ก็ผมแนะนำครับ ถ้าคุณยังไม่มีสายน้ำแข็งยังไงก็ต้องเปิดครับตัวนี้ เพราะได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยว่างเนี่ยก็เลยจะหายไปเดี๋ยวจะกลับมาทำทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ